ฝั่งนี้เป็นแตงโมไร้เมล็ดนะครับ นี่แตงโมไร้เมล็ดผม อันแถวนี้นะครับ อันนี้ทดลองปลูกเทื่อแรกซื่อๆนะครับ เบิ่งครับ เบิ่งสภาพมันต้นโทรมคัก ครับ จักเพลี้ยจักแมงจักอิหยังเนี่ยครับ กัดกินไปทั่วทีปทั่วแดนนะครับ เขายังบ่รู้วิธีการในการเฮ็ดนะครับครับ ติดหน่วยแล้วเด้อครับ นะครับ แต่ว่ามันจะสิหน่วยใหญ่บ่นะครับ เพราะว่าต้นมันบ่สมบูรณ์นะครับ เพราะว่า เราใส่แค่ เอ่อ น้ำหมักกำจัดสารแมลงนะครับ เฮ็ดเองหมักเองครับ ทดลองเบิ่งครับ ว่าอันไหนมันสิใช้ได้ผลนะครับ นะครับ แถวนี้มันบ่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ครับ มันแต่เทื่อแรกพร้อมครับ ปลูกแตงโม เราก็เลยบ่รู้ว่ามันสิเกิดปัญหาอิหยังแหน่นะครับ ครับ ลูกแตงโม กำลังใหญ่ครับ อันนี้แถวที่สองนะครับ ปลูกล้องต่อกันมานะครับ แถวที่สองนี่ก็ดีขึ้นหน่อยนึงนะครับ ก็พัฒนาน้ำหมักขึ้นมานิดนึงว่าช่วงไหนเขาสิใส่ น้ำหมักอิหยังแน่นะครับ เพื่อที่จะกำจัด แมลงนะครับบ่แม่นกำจัดนะครับนี่คือแบบว่าบ่ให้แมลงมันมารบกวนซื่อๆนะครับบ่ได้ฆ่าฆ่ามันบ่ตายครับ พวกน้ำหมักนี่ฆ่าแมลงบ่ตายครับ แต่ว่าแมลงมันสิบ่มารบกวน ของเราหลายปานใดนะครับตั้งแต่ว่าเพลี้ยบางตัวพวกแมงปากดูดก็ยัง ก็ยังมีมาอยู่นะครับ ถ้าแมลงปากดูดสิให้เกิดไวรัสนะครับเฮ็ดจั่งซี้นะครับ มันเกิดไวรัส นะครับเฮ็ดให้ต้นมันแคะแกร็นนะครับ บางต้นก็ สมบูรณ์บางต้นก็บ่สมบูรณ์นะครับ อันนี้คือคือแถวที่สองที่ทดลองปลูกนะครับ อันนี้แถวที่สามครับ แถวที่สามกับแถวที่สี่นี่คือปลูกรอบที่ ต่อมานะครับ อันนี้มันสิสมบูรณ์หน่อยนึงนะครับ ต้นมันสิสวยนะครับนะครับ แตงโมอะไรมาเลือก นะครับ พอรู้เขารู้วิธีการนะครับ ในการที่จะกำจัดมันนะครับ กำจัดแมลงไปมารบกวนแตงโมไรเมล็ดของเขานะครับ ต้นงามครับ ต้นสวยกำลังขึ้นสวยกำลังขึ้นงามครับ นะครับ กำลังแทงยอดขึ้นงามครับ นะครับ กำลังแทงยอดขึ้นงาม นะครับ อันนี้คือคือ อันนี้เขาก็รู้แล้วนะครับว่า แมลงมันสิมารบกวนช่วงใดแน่ครับต้องใส่น้ำหมักเอียงแน่นะครับ ฉีดช่วงใดแน่นะครับ ว่าเฮ็ดจั่งใดนะครับ นี่ครับน้ำหมักมันก็ใส่ได้ผลอยู่นะครับตั้งแต่ว่าได้ ใส่ได้ก็แต่แค่ไล่แมลงซื่อมันฆ่าแมลงบ่ได้นะครับ แต่ว่าส่วนเพลี้ยนี่ฆ่าได้อยู่นะครับ แต่ว่าส่วนมากแมลง อ่าปากดูดมันสิฆ่าบ่ได้นะครับ แมลงปากดูดที่มันสิ ไล่ได้ซื่อๆนะครับไล่ให้มันหนี เปิดมาไก่แปลงของเขาได้นะครับ นี่ครับ กำลังงามมันจะบ่ชัดปานใดนะครับเพราะว่าแสงแดดมันอันนี้ นะครับ นี่ครับแตงโมไร้เมล็ดปลอดสารพิษ นะครับ สิปลูกต่อไปนะครับอันนี้ก็แค่ทดสอบให้เบิ่ง ทดสอบการเรียนรู้นะครับจากคนที่บ่เคยปลูกแตงโมนะครับ เลยลองมาปลูกแตงโมลองเบิ่งนะครับ มันก็งามดีครับ ครับเบิ่งเบิ่งใกล้ นะครับแตงโม อันนี้แถวนี้สองแถวนี่ครับมันก็สิงามแน่นะครับแตงโม นะครับแตงโมไร้เมล็ดนะครับ ส่วนนี้ แถวที่สองนะครับก็คือค่อยพัฒนาขึ้นมาหน่อยนึงนะครับแต่ยังบ่ดีเท่าที่ควรนะครับ อันนี้คือแปลงแรก นะครับ อันนี้คือแถวแรกที่เฮ็ดขึ้นมา เพื่อที่จะเรียนรู้นะครับ นี่ครับแมงปากดูดเห็นไหมครับนี่มันมาแล้ว ใส่ละบินไม่ใส่ละ นะครับ พวกแมงปากดูดจะให้เกิดไวรัสนะครับ เกิดไวรัส นะครับเห็นไหมครับใบมัน ใบแตงโมนี่ครับ ยิ่งงอ นะครับ นี่ครับ จักสิได้กินไว้บ่ด้วยครับนี่แถวนี้ <laughs> นี่ครับ ขนาดใบมันยี่งอนะครับมันก็ยังติดลูกนะครับ นี่ครับลูกมัน นะครับ ให้ว่าเอา ฉีดฮอร์โมนบำรุงเอานะครับแข่งกับ แมลงปากดูดนะครับ อันนี้ก็มันก็มีพวกเชื้อราเชื้อราที่กินราน้ำกันนะครับที่กินพวกแบคทีเรียที่กินพวกไวรัสพวกนี้มี มีตัวแก้อยู่นะครับแต่ว่าผมบ่บ่ใส่ซื่อนะครับ บ่ทันอยากใส่เพราะว่าเขาหูอยู่ครับว่าแก้สำหรับหยังนะครับมัน เอ่อ แก้สำหรับลูกหยังแต่ว่าผมบ่ได้ใส่เบิ่งนะครับ แต่ว่ามันก็ได้ผลมันก็สิได้ผลอยู่นะครับเพราะมันเป็น เอ่อเป็นวัคซีนนะครับในการแก้พวกไวรัสแก้พวกเชื้อราถ้ามันเกิดขึ้นจากพวกแมลงปากดูดพวกนี้นะครับ เราก็ป้องกันไว้ก่อนนะครับเพื่อให้ต้นแล้วต้นมันแข็งแรงนะครับแต่ว่าผมบ่ทันได้ ได้ฉีดซื่อๆครับผมอยากเบิ่งอากาศมันอยากเบิ่งซื่อๆครับว่า น้ำหมักมันสิสู้กับ เอ่อพวกไวรัสพวกนี้ได้บ่เวลามันติดลูกแล้วมันสิลูกมันสิใหญ่บ่นะครับ ก็เลยเก็บไปศึกษาเก็บไปเบิ่งซื่อๆนะครับ แต่ว่าแถว แถวที่สามแถวที่สี่ผมก็ ฉีดอยู่นะครับ พวกจะมีเชื้อเชื้อราที่ต่อต้านนะครับพวกเชื้อราที่กินแมลงเห็ดแมลง เอ่อเชื้อพวกแบคทีเรียนะครับที่จะซอย ฆ่าพวกไวรัสต่างๆนะครับแต่ว่ามันก็บ่สามารถ บ่มีตัวใดที่จะฆ่าไวรัสได้นะครับถ้ามันติดไวรัสแล้วนะครับแต่ว่าเราก็บำรุงเอานะครับ บำรุงทางใบมันเอาให้มันเพราะว่า แมลงที่มันสิเจาะเจาะตามลำต้นมันครับมันก็จะไปฝังไข่ในผนังเนื้อเยื่อนะครับ มันก็จะติดไวรัสจากต้นนี้ไปต้นสองต้นสองไปต้นสามนะครับถ้าดูด ต้นใดแล้วมันมีเชื้อแล้วนะครับมันก็จะติด ไปเรื่อยๆนะครับ ครับ ต้นไม้สิบ่สวยงามคือเขาเจ้าปลูกนะครับเพราะว่ากระเพิ่ง กระเพิ่งเฮ็ดนะครับกระเพิ่งลองเบิ่งซื่อๆนะครับ ครับแปลงใหญ่ๆครับผมจะปลูกครับ แปลงใหญ่ๆนะครับ ตอนนี้กำลังเตรียมเมล็ดอยู่นะครับเตรียมเมล็ดพันธุ์อยู่นะครับ เพาะกล้าเมล็ดพันธุ์อยู่เดี๋ยวก็จะลงแปลงใหญ่ๆนะครับ เป็นพันกว่าต้นแล้วล่ะครับอยู่หันนะครับ ต้องสิงามๆแบบนี้แหละครับคิดว่า <laughs> นะครับนี่คือแปลงแตงโมไร้เมล็ดครับ สวยงามครับสวยงาม กะกะพอโอเคอยู่นะครับ แตงโอเคอยู่ นะครับอันนี้ก็แค่ เอ่อ สองอาทิตย์ครับ อาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าๆสองอาทิตย์เหรอครับนี่ครับผมจำบ่ผิด นะครับจำผิดจำถูกอันนี้ประมาณสองอาทิตย์ครับสองแถว ว่าต้นมันก็งามดี นะครับสองอาทิตย์มันกำลังขึ้นซัดขึ้นเลี้ยวครับแป๊บเดียวขึ้นนะครับ สองอาทิตย์แม่นล่ะครับลงแปลงนี่สองอาทิตย์สองอาทิตย์ครับลงแปลง ครับ ยังบ่ออกดอกนะครับ จักน้อยนี่แหละครับบ่โดนสิออกดอก นะครับ โอเคครับเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ